เขาแม่นมากเลยตัวเอง
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเราเดอะสแน็คครับผมจีโน่ครับผม
The Snack ครับผม ผมปอนนะผม
วันนี้มาแนวใครเนี่ย
นะ
ฮะ
แนวตัวเอง
อ๋อแนวตัวเองครับผมตอนนี้ครับเรามาอยู่กันที่งาน Viral Fest
Viral Fest Asia
แต่ว่าตอนนี้มันเป็นรอบที่เขาเรียกว่าเป็นการ
เปิดพิธี
อยู่ที่โรงแรมดุสิตธานีนะครับ แต่ว่าตอนเย็นเนี่ยก็จะ ไปกัน
ไป show Dc
ที่ show Dc จะมีคอนเสิร์ตด้วย แล้ววันนี้เราจะขึ้นไปบนเวทีมี meet and greet
เวทีใหญ่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อเวทีเล็ก
เวทีเล็กๆพอเป็น meet and greet ขนาดย่อมๆไป ปอน
What do you mean
เราไปดูบรรยากาศกันดีกว่า
โคตรเท่พี่
ฮะอันนี้คืออะไร
วุ้นแปลภาษา
อันนี้คืออะไร วุ้นแปลภาษา
ใช่เหมือนโดเรมอน
เฮ้ย จริงป่ะ
จริง คือพี่ใส่ไปปุ๊บเขาพูดอังกฤษมาปุ๊บเราได้ยินเป็นไทยเลย
มันคือไง เฮ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
จริง เขาพูดเกาหลีมาเราได้ยินภาษาไทยเลย อันนี้ภาษาจีนเหรอพี่
ภาษาจีน ไหนได้ยินเสียงไหม
เชื่อร้อยต่อร้อยเชี่ยวไว้ต่อเชียงล้อต่อเลยเชี่ยวต่อเล่าเลยเชี่ยว
ได้ยินเสียงไหม
ผมแปลให้
ได้ยินอยู่ครับ อ๋อ
เอาภาษาจีนไหมภาษาจีน
开始你的
อีเจ้าอยู่ในใจใจเฉียวต่อต่อต่อ
战略是什么？是娱乐呢，还是影片？
เฮ้ย
เชี่ยวโคตรเท่ นี่ภาษาไทย
ถ้าช่อง 7อะถามไม่แล้วนะ
เวียดนามช่อง 7ช่อง7สีทีวีเพื่อคุณอันนั้นทุย ช่อง 3นี่ภาษาอะไรครับพี่
อ๋อ ภาษาไทยนะบ้านเราอ่ะ
บ้านเราภาษาไทยใช่โอเค ไปผมว่าเก็บคืนพี่เขาดีกว่า
เห็นเสียงอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่พาไปดูเว้ย ที่มาของเสียงโรงงานผลิตเสียงอันนี้เว้ย คอกอันนี้ปอน
พี่เข้าไปดิ
คอกอันนี้เว้ยปอนมานี่ มันคือที่ที่เขาผลิตเสียงเมื่อกี้ออกมา นี่อันนี้จะห้องภาษาจีน
เฉียวต่อต่อแล้วโชว์
ช่อง 8
Market and decided
แกหลับเว้ย
with a different
อะไรวะ
I mean, we obviously look at what competitors
แกยังไม่หลับพี่
there are in those markets
ไปดีกว่าไปดีกว่า
at that time.
นี่ครับ เรากำลังจะลองหูฟังกันครับ มันเป็นหูฟังที่มีดีไซน์ที่สามารถเอาไปคล้องคอได้ด้วย
คล้องคอแล้วก็ใส่
โอ้โคตรเท่ เฮ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ บรรยากาศการพักเบรก ทัวร์จีนลงครับผม
เอาช่วยไม่รู้ก่อนช่วย ยัดสเปรย์ไว้ โอ้ยไม่ยัดเข้าปากไปเลยล่ะใกล้ไป ไหนเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยไมโลคิ้วเอามากินหน่อยเด้
บอสโอเค
โบสอะไรล่ะ
เดี๋ยวเราไปดูงานตอนเย็นต่อไหมพี่ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับผม
ครับผมตอนนี้ฮะเราก็ อยู่กัน ตรงบริเวณสนุกโซนครับผมก็มีครับสาวน้อยตกน้ำ นี่ตกอยู่ เดี๋ยวเราลองไปปานะปอนว่าผลออกมามันจะเป็นไงบ้าง
ได้พี่
นะ
ไม่ต้องสงสัยฮะ
โอ้ยไม่เจอตั้งนาน
ใครอะ
โอ้
มึงคุยกูไม่มองหน้ากูเลยวะ
นี่ครับ
นี่ครับผมพี่แอร์โอ้โหครับผม
เฮ้ยอะไรเล็กๆวะเนี่ย เฮ้ย
โอ้โหเดินไปหยิบนู่น
ไหน
เอ้าหมวกชน โทษโทษโทษ
ชน
เฮ้ยจริงเหรอ
ตัวเองเขาขอโทษนะตัวเอง
เฮ้ย
ตัวเองเขาขอโทษจริงตัวเอง
จะปากี่รอบก็ลงเว้ยเฮ้ย
ตัวเองเขาแม่นมากเลยอะตัวเอง
จะปากี่รอบก็ลง
โอ้
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
ครับผมและเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรามา Viral Fest จากปีที่แล้วที่เราไปที่บาหลีมา ปีนี้ก็มาจัดที่ไทยก็
มาที่ไทยเลยอลังมากครับผม
ได้เจอใครเยอะแยะมากมาย สนุกมากๆแต่ว่าจริงๆวันเสาร์ก็คือวันนี้แหละ
ใช่
ก็ ยังมีคอนเสิร์ตชุดใหญ่ อย่าลืมมาดูกันด้วย มาเจอพวกเราได้เหมือนกันนะครับกด subscribe และกดติดตาม Facebook และ Instagram ของพวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
โอเคคลิปใหม่ของพวกเรามาทุกวันอังคารแล้วก็วันเสาร์
เสาร์ครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย